โอ้ยโดนโดนจับ ว้าว กูโดนปลาตกทะเลเลย ทำไง
น่ากลัวน่ากลัว บอกแล้วไปเจอพวกบ้าในนั้นน่ะ โห fairy Face the fear build the future
มีบ้าที่ไหนบ้ากูอะ
ก็ มานั่งเล่นใหม่นั่งเล่นใหม่ก็อ่ะเอางี้เลยแล้วกันอ่านอ่านทั้งรอใหม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน
อืม Face the fear หรือ build the future ดีกว่า เอ็งคิดว่าไงวะ
อาจจะตั้งอันนั้นเลย ชื่อคลิป
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยมันมีให้เลือกเนี่ยเอาไหนดี มันจะ แบบเผชิญความกลัวหรือจะสร้างอนาคต
เชิญความกลัวดีกว่า
Yes we are first human to discover discover abnormalities of course it's the escape uh,
โอ้อะไร วะปิดโหมดไม่ให้จับแล้วเนี่ยเอา
Oh wow synchronization complete โอเคได้เวลาจ้างพนักงานเพิ่มแต่ก่อนอื่นจะมา กลับมาละ จ้างพนักงานเพิ่มอีกคน ขอเทปบูเลนกัน
ดำยาดำดำยา
อย่าอย่าทำตัวเรซิสสิเพื่อนแมว แฟรี่ใช้อะไรวะ ลืมมาละ ไป ลอง instinct ดูถ้าไม่ได้ก็ reset นะฮะ ไม่ยากไม่ยาก
ไปกับกูเลยนะ
ไอ้ดิวอิงหลุดเหรอ
ไอ้ยิงใช่ไม่ยิงจะออก มีสองอย่าง ไอ้ดำมันกลับมาแล้ว
น่ากลัวจังเลยอิงไปไหนวะนะ bro Interesting interesting ระหว่างนี้ก็นั่งอ่านรอ รออัพโน
ยังไม่ตาย โอ้ย
อืม อ่า Small line action and uh, sin profile again. อืม อืม
นี่มันโคตรจะไอเดียเลยอะ
Escape อุดมคติจัด นั่งเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นโคตรอุดมคติ โอ้ว้าว fairy Look at that fairy. Damn. โคตรจะสลอชมาเอลเลย วิงบีด เดี๋ยวฟาร์มไปก่อน So epic right โอ้ มีคนได้อีโจกิฟด้วยเว้ย ไม่มีทำนั่งเล่นใหม่ ที่ศูนย์หนึ่งห้าสี่ for second so you can see Seiko soda ศูนย์สามหกศูนย์ อืม ไป เราต้อง wish the company prosper ต้องให้ อ่าบริษัทนี้เจริญ อ่าหน้าเมาคุด Let's go. ไม่ใช่ความกลัว มันคืออะไร ว้าว Complete four work process with good result ทำงาน ทำงานสี่ครั้งโดยที่ได้ ผลลัพธ์ที่ดีงั้นเหรอ ไม่น่าจะยากเกินไป มานี่เลย Game Acceleration Speed ฉันหวังว่ามอร์ตี้จะไม่ตายนะ โอ้ลืมใส่มันมา โอเค เร่งเวลาแล้วก็นั่งดูพนักงานทำงานกันนะครับ Let's go. โอเค เราทำงานได้ดี กับ attachment รอ รอมอร์ตี้ไปฮิลก่อนดีกว่า Let him heal, guys. อย่างน้อยก็โดน damage น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ อือฮึ Work day complete Solving social needs โอเคเพื่อนถวายบาปให้กับวันซินฮันเด good deed ทำงานเสร็จแล้วก็จบวันเลือกอัพโหลดตัวใหม่ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นของใช้ ใช่ อือฮึภูมิใจกับสิ่งที่ทำในนี้ไหม ว้าว หลังจากที่เรามานี่ เราสามารถผลิตพลังงานได้เพิ่มตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะดิว
อืม
ตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยดิว เย้ รู้สึกภูมิใจมาก อือฮึเย้ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำอืม เห็นแชมเปญตรงนั้นไหม โอ้ว้า แองเจล่าจะเทแชมเปญให้อืม ดื่มแชมเปญกันดีกว่า ก็คือดื่มแชมเปญ เย้ เราทำได้อีกแล้ว เราทำได้แบบไม่พลาด อือฮึมีงานที่ต้องทำ อือฮึดีมากมาคุดเอ้ยช้ากว่าคนอื่น ไม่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 ช้า ไม่ช้า อือฮึทุกทุกอย่างอยู่ใต้การควบคุม โอเค อืมฮึ เอ ไอ แถวนี้แม่ง เอ่อ ไม่ไม่เสถียร เออยกเว้นยกเว้นเจล่านี่ชมตัวเองป่ะเนี่ยเจล่า เอา ทำงานใต้คิวพอต
อืม
ใช่ครับ ผมอยากจะวิจัยโปรเจกต์นี้ครับ มานี่เรามี carry ของเอ่อทีมนี้
ยังนะ
เอ่อ ไปใช้เครื่องนี้ไป ใช้ให้ได้ครบสี่นาทีนะเพื่อนเฮ้ยสามนาที สามนาทีนะ เอ่อ โอ้โห what the hell ชื่ออะไรวะเนี่ย ดิว คนนี้ชื่ออะไรวะ
จูยัวชัว เหี้ยเนี่ยชื่อคนปะเนี่ย
ชื่อคนเนี่ย
ไม่ฟังไม่เหมือนคนเลย
เนี่ยคนจะไม่ใช่คนได้ไงเรา อืมดีมาก อืม very high โอ้โห อัพทีได้อุ้ย stat ห้าทุกอย่างเลย แหม นี่มันดีจริงๆเลย ทำงานกับวันซินหน่อยดิเพื่อน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานเป็นอันนี้กัน insight
โอ้ชิต
ไลน์เพื่อน
เตรียมท่อ พี วี ซี
ว้าว ใช่ เอ่ม จบงานได้ โอ้ว้าว ไม่นะมีคนตาย
มีใครเล่นดอไหม
น้องเล่นแมปดอเพื่อน อืมอืมก็ไม่มีอะไรมากก็อาจจะดีกว่านี้ได้
เว้ยเว้ย
อืมชามา
ปืนเนี่ย
โอ้สวัสดีเยซอส
เส้นละสี่ร้อยสองชั่วโมงคืออะไรวะ
เนอะอะไรนะ
อ๋อสี่ร้อยสองสี่ร้อยสองเซนติ
อ๋อ
แล้วกูจะใส่ยังไงวะ
ไม่รู้ อืม
กูจะเอาใส่รถด้วยวิธีบางอย่างใช่ไหม
อืม
เราจะซักวิธีใดวิธีหนึ่งใช่ไหม อืม indeed
ฉันไม่ต้องการพนักงานที่อ่อนแอใน เอ่อ ในหน่วยของฉัน ความอ่อนแอ หมายถึงการ เอ่อ elimination ว้าว ใจเย็นสิเมาคุด
เฮ้ยใครเข้ามาเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ยิ่งไอ้ยิ่งเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เกม โอ้โห
สวัสดีเกม
<laughs> You should meet up again sometimes uh, upper Angela announced. Mental corruption at level of control team employee exceed the maximum threshold. Control team ได้ ล้มเหลวในการจัดการกับ Ordeal อือฮึ อยากให้ช่วยพนักงานเดี๋ยวนี้ แล้วจะทำการ แองเจล่าจะขอเอ่อ support Recall scatter agent to their room โอเคครับ เอาเลย เอา Dusk Ordeal ตรงวันที่ ยี่สิบ เท่านั้นด้วย ถึงจะทำ Dusk Ordeal ได้ อืม
อืม
อืมเอา preparation ไป
นี่ดูมีอะไรให้เล่นหน่อย เก้าห้าศูนย์นิวยอร์กอพาร์ตเมนต์
มี when we went absolutely New York. What are they doing in there?
Oh my god this the real deal.
อ่าใช่จะเอา replace Oh god.
จุย เดี๋ยว occupy
ไม่อย่าทำงานอย่าทำงานปกติสิเพื่อนต้องทำงานที่ดีต้องทำงานให้ดีเข้าใจไหมพนักงานถ้าถ้างานไม่ดีเราจะเราจะตายกันหมดทำแบบนี้ คิวพอร์ต
twenty seven twenty seven ชั้นสองโอเค
จบ จบวันไหมจบวันตัดหน้าคิวพอร์ต meltdown ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนเลย
ฮะไม่มีใครอยู่จริงๆด้วย
มาดูหน่อยสิ Uh, here she goes นี่มา Forsaken Merge อืม
ไอ้ที่นั่งบนนี้นั่งไม่ได้ฮะไปไปที่อื่นไปห้องอื่นห้องสมุดอ๋อ it's the library แล้วเรียบลูน่า
โอ้ no ตื้อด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 ื้อ
Open the curtain light on
โอ้ใจเย็น Are you still following me? What they we อ๋อสิ่งที่พวกเราพวกพวกเขาพวกพวกเราต้องการก็คือเอ่อความเห็นอกเห็นใจเหรอ
Perfect for the pigeon I see.
ว้าว อ่ะ vending machine ให้ตู้กดขนม
กูยกบ้านให้เลย
โอ้ใจเย็นสิดิวโอ้ yes memory repository imprinted โอเคเราจ้างพนักงานเพิ่มอีกคนหนึ่งดีกว่า
Get home get home ใช่ get home
ฮะเอ้ยเชี่ยตัวตายตัวแทนไปยำยำโอ้
ไม่บ้า
โอ้ my god คนพนักงานชื่อยำยำ god damn
หัวสีละ
หัวหัวสีไม่ใช่สีแดงแต่ก็แดงแดงอยู่มั้งไม่ได้แดงขนาดนั้นอะ
หัวสีแดงโอเคมันคือยำยำ
มันคือยำยำตัวจริง real ยำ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  is here guys
หาวงกอง
บองบองเป็นอีกตัวคนหนึ่งไงแต่แบบมันเสียมันเสีย Lobotomy point ไงเพื่อน ก็แบบหาบองบองยากขึ้น ต้องสุ่มไปเรื่อย
แค่บองบองมันจะมาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอครับ
ๆบองบองมาเรื่อยๆนี่คือยังไงนะดิว
บองอยู่ทุกที่
บองบอง is everywhere
ร้อยวัน
everywhere I go I see บองบอง
เอ่อพนักงานบองบองเข้าไปในแชมเบอร์
เออช่วยช่วยไปจัดการกับเอ่อที่ศูนย์หนึ่งห้าสี่หน่อยครับเอ่อบอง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 เดินไปกันรัว
โนนอนออมอยู่
เอ้ยไม่ใช่ไปแค่สองคนก็พอแล้วไม่ใช่ทุกคนไปแล้วก็
ตายห่ากันหมดบองบอง
กลายเป็นเท่าฐาน Yo calm down
เบสทูคอร์ปอเรชั่นพรีเซนต์ดีพอย
โอ้ไม่แอปโนหลุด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 แอปโน
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูทำให้มันระเบิดอ่ะ
แอปโนหลุดแอปโนหลุดไปแล้วไปหมดแล้วตายซะ yes โอเคไม่มีใคร
โอเคห้าสิบ
ไม่ค่อยมีใครเสียหายมากก็ยังดีไม่ไม่ค่อยมีคนบาดเจ็บก็ดีมากดีแล้วที่ไม่ค่อยมีคนบาดเจ็บโอ้ Jesus Christ oh no เอ่มคุณยำยำครับผมขออนุญาตให้คุณไปเป็นตัวตายตัวแทนค่าค่าไอ้ Foot of Understanding นะครับมันจะตายเมื่อไหร่วะให้มึงเนี่ยอย่าดีเคอย่าดีเคเป็นบ้าตายโอเคเอ่อยำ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 อ่า has เอ่อยำยำ is gone alright guys เอ่อ I'm ฉันจะนี่เป็นข่าวร้ายมากยำยำเสียไปแล้วไม่นะ no วันนี้เป็นวันที่แย่มากเลยยำยำเสีย